ให้หันมาให้หันมาให้หันมา
นี่มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย นี่ผมอยู่ที่จินดารัตน์ฟาร์มครับ จินดารัตน์ฟาร์ม ถามลุงรัตน์นิดหนึ่งครับ
ครับผม
ใช้บริการธ.ก.ส.มานานกี่ปีแล้ว
ประมาณ30 ปีแล้ว
30 ปีแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้ตอนนั้นก็ยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มอยู่เลย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
72แล้วครับ
72แล้วยังใช้อยู่
ใช้อยู่ ไม่ใช้ธ.ก.ส.แล้วไม่รู้ใช้ใคร <laughs> เพราะธ.ก.ส.เขาบริการดี
บริการดี
ครับผมเอาใจใส่ลูกค้าประจำ
ใจลูกค้าประจำ
ใช่ มีอะไรกันว่ากันเลย
ว่ากันเลย
โทรมาหาลุงรัตน์ดอกเบี้ยถูกเอาไหมเอา <laughs> คำว่าปฏิเสธไม่มี
นี่ไม่ใช่ว่าลุงรัตน์พูดดีเพราะว่าธ.ก.ส.นั่งอยู่ข้างๆ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวกันตามคุณทุนนันก็ดู
ไหนคุณนัน
<laughs> นี่แหละ
ที่มาดูแล
ใช่เป็นฝ่ายสินเชื่อของคุณกระหลง
ชื่อบางนันใช่ไหม
ใช่บางนัน
บางนันเข้ามาดูแลตังลุงรัตน์ตั้งกี่ปีมาแล้วครับ
ตั้งแต่ผมเป็นสินเชื่อ
เป็นสินเชื่อ
ตอนนี้บางนันตำแหน่งอะไร
หัวหน้าหน่วย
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 ฝ่ายสินเชื่อ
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 โอ้เข้ามายังไงตอนแรกลุงรัตน์เขายังไง
ก็ เจอครั้งแรกก็แกไปติดต่อเลยครับเพราะว่าผมมาใหม่ๆ
แกไม่รู้จักอ่ะช่วงนั้นแกไม่รู้จัก
ก็เลยคุย ไปเรื่อยๆ <laughs> ไปกันนี้ก็ได้ว่าแกทำสวนปาล์มก็เยอะสวนยางก็เยอะ และแกจะมาเลี้ยงวัวตอนแรกนะจะมาเลี้ยงวัวก็เลยบอกว่า ถ้าว่าทุนไม่มียังไงก็ มาติดต่อได้นะครับก็คือดูโปรเจกต์ของแกว่าเป็นยังไงแล้วก็ มาคุยกันเดินเรื่องกันได้เลย
โอ้ ประมาณนี้เลยนะ
ประมาณนั้นแหละ
นี่กี่ปีนะเมื่อกี้จำได้ไหม ไปคุยครั้งแรก
หลายปีแล้ว
30ใช่ไหมเมื่อกี้บอก
เมื่อกี้30อะ แต่ก่อนที่มาเลี้ยงวัวนี่หลายปีเหมือนกันเนาะ10 กว่าปี
ครับผม จริงๆอย่างช่วงนี้เกิดสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่งวันนี้ทางผู้ช่วยสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดสตูลเนี่ย มานั่งอยู่ด้วยมานั่งเป็นสักขีพยานอยู่ด้วย
ครับผม
<laughs> นะครับ อย่างผู้ช่วยครับตอนนี้ลูกค้าเราธ.ก.ส.ในจังหวัดเยอะใช่ไหมครับ
เยอะครับเยอะครับ
ทำธุรกิจด้านการเกษตรนะครับส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพอะไรกันบ้างที่นี่ครับ
อาชีพหลักนี่จะเป็นเรื่องของสวนยางของปาล์มนะฮะแล้วก็มีประมงแล้วก็ในการเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์
ครับผม
ตรงนี้นะครับเป็นหลักของพื้นที่ นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยน
ครับ
นะครับปรับเปลี่ยนการผลิต ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ใช้นวัตกรรม
นวัตกรรมเข้ามาช่วย
ตรงนี้นะ
อย่างลุงรัฐนี่แหละคือถ้าเราดูตรงนี้จะเป็นการใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย มีการปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องต่างๆนะครับ ก็ทำให้ธ.ก.ส.เองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับเหมือนกับบอกว่าเดี๋ยวนี้จะไปทาง smart farmer นะครับคำว่า smart farmer คือ แนวคิดแบบเข้ากับยุคสมัย
ยุคสมัยใหม่
สมัยใหม่นะครับ smart farmer เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเลิศหรูก็ได้
ครับ
ถูกไหมฮะแต่สามารถที่จะใช้ได้จริง นะครับประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ธกส.สนับสนุนอยู่
ครับ
นะครับ
ลุงรัตครับ
ครับผม
ทางผู้ช่วยบอกว่า ไอ้ต้องเป็น smart farmer นะ
ครับผม
ใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรม
ครับ
จินดารัตน์ฟาร์มมีอะไรใหม่ๆที่ว่าบ้าง
มีอะไรใหม่ๆครับ ใหม่ๆก็นี่เทคโนโลยี การสั่งแพะเมืองนอกจากแอฟริกาเลือดร้อย มาขายให้ลูกค้า แล้วก็
คือหมายความว่าตรงนี้เราติดต่อกับแอฟริกาโดยตรงเลย
ใช่ครับผม
เทคโนโลยีติดต่อ
ครับผม
ไอ้นี่คือลูกชายทำ
ลูกชายทำหน้าที่เอง
โอ้
ลูกชายจบวิศวะครับ
สั่งตรงเลย
สั่งตรงเลยไม่ต้องผ่านใคร
โอ้อันนี้อันแรกแล้ว
ครับผม
มีอะไรอีกบ้าง
มี ไอ้ไลฟ์สดขายพวกเนี้ย
โอ้ไอ้นี่คือหมายความว่าสั่งมาแล้วเนี่ย
สั่งมาแล้วขายไลฟ์สด แล้วก็ถ้าว่าเกิดการจอง สมมติว่าลุงพรจอง
ครับ
ลุงพรต้องเสียตังค์มาก่อน
ไอ้นี่นวัตกรรมด้วยเหรอลุง
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใช่ไหม การจองอ่ะมันการแน่นอน ใช่ไหมเราสั่งแพะมา100คุณจองมากี่ สมมติว่ามีคนจองอยู่170-80 ตัวเหลือเรากลับมาเลี้ยงที่บ้าน
โอ้
แล้วเรามาขายลูกต่อ
ขายลูกต่อ
ครับผม
โอ้นี่ครับ
เนี่ย
ทันสมัยเนี่ย
นั่น
จองเอาเงินก่อน
เอาเงินก่อน
ครับผม
เพราะการลงทุนเรามันลงทุนไอ้มันเยอะ
มันเยอะ
มันเยอะ
มีความเสี่ยงไม่ได้นะ
ความเสี่ยงไม่ได้ <laughs> โควิดตามมาอยู่
ครับผมโควิดกำลังตามมาอยู่ครับผม ผู้ช่วยทีนี้บอกว่า ลูกค้าเดี๋ยวนี้เกษตรกรนี้ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่ใช่ไหม
ครับผม
มีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีต่างๆธกส.ก็จะเข้ามาช่วยมาดูแลส่งเสริม
ครับผม
แบบนั้น
ครับผมใช่ครับ
อย่างกรณีลุงรัตน์นี่ถือว่าเข้าข่าย
แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับพวกเราคนในพื้นที่ด้วย
โอ้หมายความว่าลุงรัตน์เนี่ยเป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบ
เป็นเกษตรกรต้นแบบ
ต้นแบบ
ให้กับคนในพื้นที่ที่อยากเลี้ยงแพะ
คนในพื้นที่ ครับผม
มาศึกษาดูงานด้วย
ได้
มันก็ว่าให้ชุมชนใช่ไหม
ครับผมให้ชุมชนให้ลูกค้าเกษตรกรในพื้นที่ นะครับมาดูแนวคิด
มาดูแนวคิด
ดูวิธีการ
วิธีการ
บางครั้งอาจจะไม่ได้เลี้ยงแพะ แต่เหมือนที่เราฟังเมื่อกี้นะครับในเรื่องของ การไลฟ์สด เนี่ยขายสินค้า
ขายสินค้า
นะครับหรือแนวคิดในเรื่องของการหาพันธุ์อะไรต่างๆที่มั่นใจนะครับ
การก้าวหน้า
หัวก้าวหน้านะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนให้คนรุ่นใหม่ให้ลูกเข้ามาช่วยในกิจการ
เขาเรียกว่าทายาท
ทายาทเกษตรกรเหมือนกับว่า ดึงทายาทดึงเกษตรกรกลับบ้านมาช่วยในพื้นที่ครับผม
สำคัญมากเลย ผมเข้าใจเลยตรงนี้ของแท้เลย ถึงว่าก็มีโครงการอะไรนะ ไอ เกษตรกรฮักบ้านเกิด
ฮักบ้านเกิด
ผู้ช่วยอะไรก็ว่าไงนะ
พอดีลูกชายกลับมาแล้ว
นิวจินฮักบ้านเกิด
นิวจินฮักบ้านเกิด
นะครับ
ทีนี้อ่ะผมถามนิดนึงเพราะว่าอย่างลุงรัฐเนี่ย แกถือว่าเป็นรายใหญ่เป็นที่รู้จักในจังหวัดแล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นเกษตรกรรายย่อยเป็นมือใหม่ ตรงเนี้ยจะเข้าถึงบริการธกสยังไงครับ
การที่ว่าอยากให้เกษตรกรรายย่อยนะครับ จะเข้ามาใช้บริการหรือว่าจะติดต่อยังไงนะครับ ผมแนะนำเสมอนะครับ อาจจะฝากบอกหัวผ่านหัวหน้ากลุ่ม แม้กระทั่งลุงรัฐอย่างนี้ผมก็ฝากบอกต่อๆว่า ให้เกษตรกรเข้าไปติดต่อไปคุยพูดคุยนะครับ เพราะว่าแต่ละคน ความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวตรงนั้นนะเพราะว่าเกษตรกรไม่ค่อยกล้าเข้า
เดินขึ้นไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเขาอาจจะนึกถึงเหมือนกับแบงก์พาณิชย์นะครับ เขาก็เลยไม่กล้าเข้าไปติดต่อ แต่ว่า ถือว่าธกส เหมือนกับลูกกับหลานนะครับ เป็นเพื่อนคู่คิดนะครับ เพราะแต่ละอย่างแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกัน ความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเหมือน มีที่อยู่4-5 ไร่รายได้ไม่พอเพียง ครับก็เลยแนะนำว่า ถ้าต้องการจะเสริมรายได้ ถ้าต้องการเลี้ยงแพะก็แนะนำว่า ไปดู ได้
ที่ลุงรัต
จินดารัตน์ฟาร์มนะครับแกจะแนะนำให้แกจะพูดคุยให้ แม้กระทั่งเรื่องพันธุ์แพะนะครับแหล่งที่มาแหล่งขายการตลาดแกได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า แกชำนาญครับชำนาญ
ฟังบางนันพูดแล้วเนี่ยเกษตรกรไม่ว่ารายเล็กรายใหญ่รายย่อยทุกอย่าง เดินไปที่ธกสได้หมดเลยครับ ตรงนี้ผู้ช่วยครับ เป็นยังไงบ้างธกสนี่เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ยืนยันครับยืนยันนะครับ เพราะว่าธกสเป็นมากกว่าธนาคาร
โอ้โห
นะครับไม่ใช่สินเชื่ออย่างเดียว เราเป็นมากกว่าธนาคารนะครับแล้วเราจะเคียงคู่รู้ค่าประชาชนตลอดไป
โอ้โหนี่สุดยอดเลยคำนี้นะฮะเพราะว่าเชื่อมโยงต่างๆ ไม่ใช่ว่าให้กู้ให้สินเชื่อ แต่ความรู้ต่างๆ แล้วก็เชื่อมโยงกับเกษตรกรไปถึงคนใหม่ๆ ที่อยากจะมาเลี้ยงแพะอะไรต่างๆด้วย สุดยอดครับ เยี่ยม เยี่ยม จินดารัตน์ฟาร์มนี่ใหญ่สุดจังหวัดสตูล
ใช่
ใหญ่สุดเลยนะ
ใหญ่สุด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 
โอ้โหใหญ่จริงๆโอ้โหจริง
ๆใหญ่สุดเลย โอ้ยใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆๆใหญ่จริงๆของจังหวัดสตูลเลยล่ะ
ๆใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆใหญ่สุดของจังหวัดสตูลเลยครับ